คุณผู้ชมครับมาสิงห์บุรีทั้งทีนะครับนอกเหนือจากประวัติศาสตร์ความเป็นมานะครับอีกหนึ่งสิ่งที่อยากให้สืบสานกันอยู่ต่อก็คือเรื่องของศิลปะหัตถกรรมนะครับวันนี้ที่นี่ครับมีช่างท่านหนึ่งนะครับเป็นครูช่างที่ต้องบอกเลยว่าใครที่ชื่นชอบเรื่องของงานหัตถศิลป์หัตถกรรมนะครับโดยเฉพาะการประดับลายปิดทองหลายๆ คนรู้แล้วก็คิดว่าเป็นงานละเอียดครับวันนี้มาหาความรู้เพิ่มเติม รวมถึงเล่าถึงความเป็นมานะครับว่าทำไมสิ่งนี้ยังคงอยู่และอาจารย์ต้องการให้มีอะไรสืบต่อไปนะครับสวัสดีครับอาจารย์ทรงเกียรติสว่างแสงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ อาจารย์คะหนูว่ามักจะคุ้นเคยกับคำว่าลงรักปิดทองแต่อันเนี้ยเป็นงานเขาเรียกว่าเป็นงานประดับลายปิดทอง
ครับ ใช่ครับ
ประดับลายปิดทองกับลงรักปิดทองมันต่างกันยังไงคะ
มันต่างกันยังไง
คือมันเป็นวิธีการนะฮะชื่องานคืองานประดับลายปิดทองนะครับแต่วิธีการคือวิธีการลงรักปิดทอง
อ๋อลงรักปิดทองคือชื่อของขั้นตอนแต่งานทั้งหมดเขาเรียกว่าประดับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ประดับลายปิด
ลายปิด
ใช่ครับ
ทอง
ทอง
ใช่ครับ
ทั้งคู่ก็คืออันเดียวกันแหละแต่
อ๋อ
อันเดียวกัน
คือเป็นเขาเรียกว่าแบบการทำที่คนละขั้นตอน
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นขั้นตอนการทำ
ใช่ไหมฮะ ส่วนมากการประดับลายปิดทองเนี่ยจะไปอยู่บนภาชนะหรืออะไรครับอาจารย์
เดิมเลยนะครับภาชนะที่จะใช้งานประดับลายปิดทองเนี่ยทำเป็นตัวผลิตภัณฑ์ได้เยอะนะครับเช่นตะลุ่มอย่างเงี้ยเราเรียกตะลุ่มนะครับ
ตะลุ่ม
อย่างเรียกตะลุ่มนะครับถ้าปีฝานะครับมีฝาอย่างด้านหลังผมเนี่ยนะครับเราเรียกว่าเตียบ
เตียบ
นะครับเตียบ
อุ๊เพิ่งเป็นคำที่เพิ่งเคยได้ยินนะเตียบเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับเรียกเตียบ
เตียบนี่เขาใช้ทำอะไรสมัยก่อนอาจารย์
เดิมนะครับใส่ของว่างนะครับใส่อาหารของว่างนะครับถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาเราพูดง่ายๆนะครับ
อ๋อ
ก็คือใช้ฝาชีแต่ถ้าเป็นพ่อค้าผาบดีหรือผู้ที่มีฐานะนะครับก็มาลงรักปิดทองนะอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับพิธีการอีกอย่างหนึ่งใช้ในการแต่งงานยกขันหมากครับ
อ๋อ
อืมเคยเห็นค่ะอาจารย์
ใช่ นะครับจากคุณตาเรานะครับ
ครับ
อืม
ครับผม
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในงานพิธีที่เป็นมงคล
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ แล้วถ้าในปัจจุบันของที่เราจะประดับลายปิดทองนะอาจารย์มันจะไป
อืม
ครับ
อยู่ในอะไรที่มันเป็นของใช้ในยุคใหม่ยุคปัจจุบันได้บ้าง พระอย่างนี้ถือว่ามี
ใช่ครับส่วนใหญ่พระพุทธรูปนะครับก็ถือว่าเป็นของสูงที่เรา มีค่าที่สุดแล้วทองคำ
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับใช่ครับ
ครับ
อ๋อ
ทีนี้อยากรู้ไหมน้องยุ้ยว่าทำไมอาจารย์ทรงเกียรติเนี่ยถึงเป็นครูช่างศิลปะหัตถกรรมที่สิงห์บุรีหรือว่าจริงๆแล้วเขาก็จะมีแยกหรือว่าในสิงห์บุรีเนี่ยก็จะมีงานหัตถกรรมที่แตกต่างกับที่อื่นนะครับอาจารย์
ครับ ใช่ครับที่สิงห์บุรีนะครับก็นอกจากงานหวายนะครับงานสานกระเป๋านะครับที่สวยที่มีฝีมือแล้วนะครับก็ยังมีงานประดับลายปิดทองซึ่งผมได้สืบสานไว้พอดีนะครับเดิมเนี่ยมันมีของคุณทวดอยู่
อืม
นะครับชิ้นนี้นะครับเป็นของคุณทวด
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
อายุก็ไม่ต่ำกว่า150ปี
โอ้
โอ้โห
นะครับ เพราะว่าผมก็เท่านี้แล้วใช่ไหมครับ <laughs> นะครับและรุ่นคุณพ่ออีกนะครับและไปถึง
ถัดไปอีกรุ่น
ก็
อี
คุณทวด
คือสามรุ่นอันนี้คือรุ่นที่สามกับตัวค่ะ
กรุ่นหนึ่ง ใช่ครับ รุ่นที่ 3 ครับใช่ฮะอันนี้คืองานประดับลายปิดทองเดิม
ครับ
ซึ่งสี่ครั้งเนี่ยนะฮะก็ด้วยอายุ
อายุ
หาด้วยอายุแต่ที่จริงที่ทองที่ปิดเนี่ยคือทองคำแท้
ค่ะ
ครับ
นะครับภาชนะอันนี้ก็เรียกตะลุ่มนะครับ
แบบเดียวกัน
แต่ใช่ตะลุ่มแบบเดียวกันแต่นี่ผมมาสืบสาน ประวัติเดิมนะครับก็ได้ศึกษานะครับว่างานชิ้นนี้งานประดับลายปิดทองเนี่ยนะครับ ขาดช่วงไปนะครับก็มีตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วละครับนะครับแล้วก็มีช่างทำต่อมานะครับแล้วก็ด้วยราคาทองคนใช้น้อยลง
ครับ
นะครับต้องดูแลรักษานะครับต้องมีขั้นตอนการดูแลรักษาซึ่งต้องใช้ความละเอียดอ่อนเพราะว่าเป็นของที่ปราณีตและมีคุณค่าซึ่งปิดด้วยทองด้วย
ค่ะ
ครับครับ
นะครับ ก็จึงทำให้ช่างเนี่ยนะครับหมดไปขาดช่วงไป ผมไม่ได้หวงเลยไม่เคยห้ามถ่ายรูปนะครับอยากให้เด็กรุ่นหลังเนี่ยครับ ได้สืบสานไว้นะครับ
ครับไม่ว่าจะจังหวัดไหน
ค่ะ อืม
ก็15 ปี 17 ปีมาแล้วก็ยังไม่มีใครทำเป็นอาชีพ
อื
อื
ม
ม
นะครับก็คาดว่าผมมาลองดูแล้วนะครับงานที่ขาดช่วงเนี่ยเป็นเพราะว่าค่าแรงเราอย่างต่ำตอนนี้300ใช่ไหมครับ
อืม
เวลาช่างทำอ่ะต้องได้ค่าแรง300ถึงจะอยู่รอดได้
ครับ
งานชิ้นที่ทำมา15
อืม
วัน
15 วัน
เป็นเงินเท่าไหร่ฮะ
ก็คูณไป
เออก็คูณไปอืม
ใช่ครับและค่าทองอีกเท่าไหร่
ค่ะ
อืมบางที
นะครับมันก็เลยม
คนมาทำเลยไม่คุ้มั
นไม่คุ้มครับ
อืม
เนี่ยนะฮะเป็นสาเหตุซึ่งสำคัญซึ่งผม มันถึงได้ไม่มีช่างทำต่อ
ห่างหายไป
ค่ะ
นะครับ
เออแต่ก็เห็นว่าอาจารย์เองก็เปิดพื้นที่ตรงนี้สำหรับการถ่ายทอดศิลปะในงานประดับลายปิดทองตรงนี้อยู่
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับตรงนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับช่วงนี้นะครับทางผมเองก็พอมีเวลานะครับพอมีเวลา แล้วก็ที่จะ ให้ความรู้กับเยาวชนรุ่นหลังนะครับยินดีนะครับตรงนี้เป็นศูนย์การรู้ทำเวิร์กช็อปตรงนี้นะฮะห้องนี้นะครับแล้วก็ใครเรียนรู้ใครสนใจมาปิดทองหรือขั้นตอนไหนนะฮะเราก็แนะนำและสอนให้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้
อ
โอ้โห
จ่ายื นะครับ
ม
โหสอนให้ฟรีด้วยเพราะฉะนั้นอยู่ข้างหน้านี้งานตรงนี้แล้วอาจารย์แนะนำขั้นตอนหน่อยได้ไหมคะว่ายังไง
ครับ ใช่ครับ
สาธิตสักหน่อยครับอาจารย์ฮะ
บ้าง
ครับอันนี้จะเป็นขั้นตอนของการ ปิดทองนะครับการปิดทองเนี่ยมี2อย่างนะครับอันที่1ใช้รักแท้รักแท้ก็คือ
รักแท้
เออ
รักแท้ก็คือรักจากต้นไม้
ไม่เดี๋ยว รักจากต้นไม้ไง
อ๋อ นึกว่าทำไม่ได้เพราะว่ายังไม่เจอรักแท้ครับ
โ
ครับ
อาจารย์กลัวไม่มีรักแท้
อ้
ไม่ใช่ค
ทำไม่ได้
โถ
รับ
รักจากต้นไม้เป็นยางไม้
เป็นยางไม้นะครับเป็นยางไม้นะครับขั้นตอนนั้นก็บางคนแพ้
ครับ
นะครับเดี๋ยวนี้เทคนิคใหม่นะครับก็ใช้สีแทนนะครับอันนี้เป็นสีนะครับเทคนิคของเขาคือทาแล้วไม่สามารถจะปิดทองได้เลย
อืมแพ้ยาง ต้อง
นะครับ
รอให้แห้ง
ต้องรอให้มันได้เวลานะครับให้แห้งนะครับให้สีแห้งพอดีสีแห้งพอดีขึ้นอยู่กับ
ครับครับ
อากาศความ
อืม
ความชื้น
ร้อนความชื้นความเย็น
อ๋อเพื่อที่ถ้าเกิดสมมุติถ้ามันยังไม่แห้งพอหรือว่าแห้งมากไปเนี่ยทองก็จะไม่เกาะหรือถ้าเกาะก็จะเละว่าอย่างนั้นเถอะ
นะครับหลายเรื่อง ครับผม ใช่ครับ เขาเรียกทองจม
ทองจม
พอปิดไปแล้วมันด้านมันไม่เงา
อืม
อ่
ค่ะ
นะครับ
าแต่ก็เลยต้องรอเวลา
ต้องรอเวลาให้พอดี
ซึ่งหมายความว่าก็ต้องดูอีกเพราะว่าอากาศแต่ละวันก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เท่ากันใช่ครับ
ก็ต้องมาคอยดูคอยจับอีกว่าใช้ได้หรือยัง
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆอย่างที่อาจารย์บอกว่าถ้าเกิดว่าใช้เวลา15วันแล้วอากาศทุกอย่างไม่เป็นใจ
ใช่
ก็นานออกไปอีก
มัน ก็ยืดเวลา
อ๋อ โอเคอย่างอันนี้คืออาจารย์เรียบร้อยแล้ว
เพราะฉะนั้นครับใช่ครับใช่
ลงรัก
เป็นสี
ครับใช่ครับ
แล้ว
ที่หมาดแล้ว
อันนี้ลงรักไว้แล้วนะครับ
ค่ะ ส่วนอันนี้คือทองคำแท้
ใช่ครับ
ที่ตอนนี้บาทละ4กว่าๆ
อัน
<laughs>
จับไว้ตรง
นี้
สี่
นี้
น่าจะได้สักหลายร้อยอยู่
อันไหนอันนี้น่าจะได้มากกว่าพี่ต๊อบจริงๆแล้วอ่ะ
เราไม่ได้คุยเรื่องหัตถกรรมแล้วเนาะ
อ๋อโอเคเรามาดูงานดีกว่า
เป็นโจรกรรมซะแล้ว
ครับผม
คือทองเนี่ยก็จะมีทั้งสองแบบคือเป็นแบบแผ่นเหมือนที่เราปิดทองกับพระและแบบนี้คืออะไรอาจารย์ฮะ
ใช่ครับใช่ครับ อันนี้เป็นผงทองนะครับที่เหลือจากเราหาเป็นเศษ
อ๋อเป็นเศษเศษแปล
อ๋อ
ผง
ว่าทุกผงทุกเศษ
ใช้ได้หมด
มีค่าหมด
ใช่ครับ
ไม่ปัดไม่กวาดทิ้งเผลอหายใจแรงก็
ใช่ครับ
ใคร
ร้องไห้ไปสิฮะ
ใครเขาจะทิ้งเขาไม่ทิ้งกี่
ใช่ครับ
ไม่อะ
บาท
ผมรู้จมูกใหญ่อย่างเงี้ยมาหายใจแรงอย่างเงี้ยสมมติว่าทำแล้วแบบมือสั่นด้วยลมแรงด้วยมันปลิว
ใช่ครับใช่ครับ
อาจารย์ครับวันนี้ผมถามเพิ่มเติม
ครับ
มันจะมีเขาเรียกว่าอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นได้บ้างในขั้นตอนการประดับลายปิดทองฮะหรือความผิดพลาดที่จะอาจจะเกิดขึ้น
ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะฮะก็อยู่ที่การ ประมาณเวลาอย่างที่ผมบอกนะครับกะเวลาให้ถูกต้องนะครับแล้วก็อันที่สองคือเวลาถ้าเราลมแรงนะฮะก็ใช้ไม่ได้เพราะมันก็ปลิวหมดนะใช่
อืม อ่
อ๋
ไหมครับ คืออนู
า
อค่ะ
ทองนะฮะมันละเอียดนะครับ
ค่ะ
เวลาปิดไปนะฮะสังเกตว่าทองเนี่ยฮะ จะไม่มีรอยต่อ
มันจะเนียนเลยนะฮะ
นะครับมันจะเนียนนะครับ
คือถ้าเป็นทองไม่แท้100%นะฮะอาจารย์ใช้ได้ไหม
ถ้าเป็นทองเคก็จะมีรอย
อ่
นะฮะก็จะมีรอยอะครับ
อืม
ก็สังเกตได้ถ้าเกิดทองเคที่เราไปไหว้พระแล้วเราไปแปะแล้วมันแปะแล้วเหมือนพระท่านไม่รับพรเราอะเป็น feel นั่นคือเป็นทองเค
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่
ใช่
เออ
ครับ
ไหมฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาถ้าร้อนนะครับมือเรามีเหงื่อ
เหงื่อเปียกติดมืออีก
หามีเหงื่อมันก็ไม่สวยนะครับเขาเรียกทอ้งมันก็เวลากดไปมันก็จะด้านนะครับ
โอ ค่ะ
ครับอาจารย์ครับทีนี้พออย่างตะลุมอันเนี้ยนี่คือไซส์เล็กก็จะมีหลายไซส์ใช่ไหมฮะ
ครับ ไซส์เล็กครับ
ค่ะ
ทองที่จะใช้แบบเยอะที่สุดที่เคยใช้ต่อหนึ่งตะลุมอะไรอย่างอันเนี้ยเราจะใช้ทองสักประมาณกี่แผ่นฮะหรือว่าแล้วแต่ฝีมือช่าง
ขึ้นอยู่กับลาย
อืม
สมมุติถ้าลายมากนะครับถ้าลายมากก็ต้องใช้ทองเยอะเพราะทองมันจะกดลงไปในลายนะฮะ
อ่
อ๋
เนี่ยมันจะกดลงไป
า
อ
นะครับมันจะจมลงไปข้างล่างเนี่ยนะครับ
อ๋อ
แล้วแค่นี้มันก็ไม่พอถูกไหมครับมันยัง
ค่ะ
เพราะมันมีบรรณอันแหว่งด้วย
ไม่เต็ม มันยังไม่เต็มฮะเราก็ใช้ผงทองช่วย
เติมอีก
อืม
นะครับ เราก็ใช้ผงทองช่วยนะครับ
แล้วมันเกาะอยู่นานไหมฮะอาจารย์ทองที่เราปิดไป
ก็ อยู่ไป100 ปี
นี่ไงอย่างอันนี้
เหมือนอันนี้
ใช่ครับ
มาด้วยขั้นตอนเดียวกัน
ใช่ครับ ขั้นตอนเดียวกัน
โดนน้ำโดนฝนอะไรอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์
ก็วัดพระแก้วฮะช่อฟ้าใบละกาโบสถ์นะฮะ
อ่า
นั่นแหละฮะคือเทคนิคการลงรักปิดทอง
ก็อยู่มาตั้งกี่ปีแล้วก็ยังสวย
อ๋อ ก็ยังสวย
200
สง่า
งาม
ปีถึง
อยู่
อยู่เลย
ได้ ทนุบูรณะครับ
บูรณะทีหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
การลงรักปิดทองเนี่ยนะฮะการดูแลรักษาคือเราไม่ขัด นะฮะปัดธรรมดาเช็ดธรรมดาไม่ถูอะครับเพราะว่าเราไม่ได้เชื่อมแลกเกอร์
ครับ อืมอืมอืม
เราไม่ได้เคลือบ น้ำยาเคลือบสมัยใหม่ลงไปนะครับใช่ครับ
เพื่อให้มันเงา อ่า อย่างนี้พอแปะลงไปเสร็จแล้วก็ต้อง
หากต้องกดครับ
เอานิ้วกดเพื่อให้มันเข้าร่องเข้ารอย
ครับครับ ใช่ครับใช่ครับแล้ว
อืม
พอเสร็จสมมติ
ก็ต้องใช้แปรงช่วยครับที่มันเป็นร่องนะครับเป็นร่องนะครับเนี่ย
หมายถึงใช้แป้งกด อ๋อ
มันเป็นร่องนะครับเนี่ยนะครับ
มันก็ดูเพลินดีนะครับอาจารย์
ใช
นะครับ
่
แล้วทุกวันเนี่ยฮะอาจารย์สมมุติว่าถ้าเกิดเราจะเอามาเป็นอาชีพเรา
ครับ
ประดับลายปิดทองหรือว่าลงรักปิดทองเนี่ยเป็นอาชีพอาจารย์คิดว่ามันสามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองในยุคนี้ได้ไหมครับ
ก็อยู่ที่เทคนิคการขายการตลาด
อืม
อืม
นะครับการตลาดว่าเราจะขายกับใครเราจะไปอยู่ที่ไหนเราจะไปขายที่ไหน
ว่าขายกับใคร อืม หรืออาจจะเป็นครูช่างที่อาจเป็นรับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ซ่อมรับรีแพร์ก็
อืม
ได้ครับได้
ว่าไป
อืม
ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดอยู่ที่การตลาดแล้วแต่สิ่งที่อาจารย์อยากจะให้อยู่เนี่ยก็คือการสืบสาน
ได้ครับ ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
งานศิลปหัตถกรรม
เราก็ใช้วิธีการอนุรักษ์ไว้เดิมก่อน
ค่ะ
อืม
พอดีลูกค้าต้องการทำอะไรนะครับอยากได้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนเราก็ทำเพิ่ม
อื
นะครับอัน
ม
อ๋อ
นั้นก็คือเรื่องการตลาด
เป็นการตลาด
มีงานอื่นๆที่เป็น
ใช่ครับ
made to order ที่ไม่ได้เป็นภาชนะเป็นงานโบราณแบบนี้ไหมคะอาจารย์แต่ว่าใช้งานศิลปะเดียวกัน
ครับ ก็มีโคมไฟ
โคมไฟ
โคมไฟ
ก็สามารถทำได้นะครับ
โคมไฟที่ใช้ตกแต่งบ้านร้าน
โคมไฟประดับ
ใช่
อาหารนะ
ลายปิดทอง
ใช่ครับ
บ้านเขาต้องมีฐานะขนาดไหนเนี่ยพี่ต๊อบ
ก็ต้องรวยเลยสิ
ใช่ครับ <laughs> ใช่
เออ
คือแล้วพวกราคาพวกนี้เราสามารถตั้งได้เลยใช่ไหมอาจารย์เพราะว่ามันถือว่าเป็นงานฝีมือ
ครับ คือในส่วนของเราเนี่ยนะครับเราอยากให้งานเราเนี่ยนะครับอยู่ได้นานเพราะฉะนั้นในเรื่องของค่าแรงเนี่ยเหมือนเป็นการแค่อยู่รอดนะครับ
อ่าอ่า
อืม
แค่อยู่รอดเท่านั้นเองแต่ถ้าสมมุติว่าจะเอาเพื่อที่จะเป็นจะมีฐานะแบบให้ร่ำรวยมากมายอะไรขนาดนั้นนะฮะคงไม่ได้เพราะว่าถ้าเราขายในราคาสูงราคาแพงมากก็ไม่มีจับต้องไม่ได้
ครับ ร่ำรวยเนี่ย ก็ไม่มีใครมาอีก
ค่ะ
ครับงานเราก็จะหายไปอีก
อืม
และอย่างทุกวันนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจจะมาเรียนกับอาจารย์เนี่ยต้องติดต่อที่ไหนยังไงบ้างคะ
ก็ติดต่อที่ผมได้เลยครับแล้วก็
อืม
นัดเวลานะครับเพราะว่าขั้นตอนการทำพวกนี้นะครับก็ต้องเตรียมการ
ครับ
อืม
นะครับไม่ใช่มาถึงแล้วก็มาทำได้เลยนะเราต้องเตรียมการ
เรียนวันเดียวจบไหมคะอาจารย์หรือต้องมีเวลาในการ take course หน่อย
ถ้าเราเตรียมการนะฮะก็จบสมมติว่าคนมีพื้นฐานบ้างแล้วนะครับมีพื้นฐานมาบ้างแล้วนะ
ค่ะ
หรือมาเริ่มใหม่กับอาจารย์อาจารย์ก็ยินดีให้ความรู้ใช่ไหมฮะ
ครับ ก็ยินดีครับยินดีครับ
แต่ต้องขอคนที่ตั้งใจจริงๆ
อืม
ครับก็อยากได้อย่างนั้นเพราะว่าเวลามาแล้วเสียเวลาเนาะ
ค่ะ
นะครับก็อยากให้ได้ประโยชน์นะครับอยาก
ก็อยากให้ได้อะไรกลับไป
อ่า
ให้ได้ประโยชน์กลับไปแล้วก็
ครับ ควรตั้งแต่วัยเท่าไหร่ถึงจะมาเรียนรู้ได้ครับอาจารย์
โอ้ได้ทุกวัยเลยครับได้ทุกวัยเลยครับมันมีพิมพ์นะครับเดี๋ยวจะแนะนำให้ดูนะครับ
อืม
อืม
ขั้นตอนการผลิตนะครับ
ค่ะ อื
อืม
ม
มันจะใช้ดินเนี่ยนะครับจะใช้ดินที่เราทำเองเนี่ยนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยใช้ลักเขาเรียกลักสมุกแล้วก็กดลงที่พิมพ์ กดพิมพ์ไปแล้วนะครับพิมพ์หนึ่งตัวเนี่ยมันได้แค่ลายเดียวนิดเดียว
อ่
อืม
เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นลาย
า
ก็ต้องทำซ้ำ
อืม
เราถึงจะต่อลายไปมันไม่ใช่เป็น
อ๋
อืม
ลายใหญ่ทั้งหมดแล้วมาปิดหมดเลย
อ
อ่
นะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ลอกทั้งหมดมาแล้วก็ได้แผ่นหนึ่ง
า แปะทีเดียว
อืม
ไม่ใช่นะครับต้องติดลายนิดๆอ่ะแต่ถ้าเด็ก
ติดทีละนิดทีละนิดอ่า
ใช่ถ้าเด็กเด็กเล็กๆเขาสนใจทำฮะก็แกะจากพิมพ์มาแล้วก็ค่อยๆทำเนี้ย
เออเหมือนต่อ
อ๋อ
ก็สนุกอ่ะเหมือนตัวต่อเป็นจิ๊กซอว์แบบนี้นะฮะ
ตัวต่อไป อืมอืม
ค่ะ
ครับ
โน
อืม
อาจารย์คะแล้วขั้นตอนต่อจากนี้ลงรักปิดทองแล้วก็ปัดแล้วไปทำอะไรต่อคะ
ใช่ครับ พอลงรักปิดทองแล้วนะครับก็ ในลายนะครับจะมีลายที่นูนและลายที่ต่ำลงไปนูนสูงนูนต่ำเนี่ยนะครับเราก็จะใส่กระจกก็ได้นะครับ จะใส่ปีกแมลงทับก็ได้จะลงยาก็ได้
อืม ค่ะ
การทำใส่พวกการลงยาเนี่ยใส่สีพวกนี้เข้าไปเนี่ยเพราะว่า สีพื้นเราสีเหลืองนะครับ พอเราลงยาแล้วหรือประดับกระจกแล้วเนี่ยก็จะทำให้ งานชิ้นงานของเราอะดูสะดุดตาขึ้นมา
อืม
ด้วยสีเขียวสีแดงนะครับสีฟ้าสีม่วงแล้วแต่เรา
ค่ะ อืม รวมๆแล้วถ้าเราแบ่งวันออกมาเรื่องของการทำทั้งหมดกว่าจะได้1ชิ้น
ครับ
อย่างแค่ขั้นตอนนี้กี่วันคะอาจารย์
ก็ ถ้าปิดทองนะครับวันเดียวเราต้องให้เสร็จนะครับ
อ๋อ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่สม่ำเสมอ
รอไม่ได้
ใช่ใช่ครับใช่
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับใช่ครับ
แปลว่าก็ต้องวางแผน
ต้องวางแผนนะครับใช่ใช่ใช่ครับ
ตั้งแต่ต้นเลยอย่างที่อาจารย์บอกว่าไอ้เนี่ยถ้าโครงการนี้ตะลุมชุดนี้
ครับ
ใบนี้เราต้องทำยังไงให้เสร็จ
ครับ
อืม
กี่โมงก็คือต้องเสร็จตามนั้น
ต้องเสร็จตามนั้นครับ
ค่ะ นี่แหละคุณผู้ชมคะเป็นงานดีๆที่เราอยากให้คุณผู้ชมได้รู้จักและที่สำคัญมีศิลปินครูช่างอยู่ที่สิงห์บุรีที่รอจะถ่ายทอดงานดีๆนี้นะคะยังไงวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์ทรงเกียรติมากๆเลยนะคะที่เปิดพื้นที่แห่งการเรียนรู้ตรงนี้พวกเราได้เข้ามาพูดคุยกัน
ครับยินดีครับยินดีครับ ครับผม
ขอบคุณ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับ
อาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ